เบลล่าสวยมากขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเบลล่าราณีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bella Birthday Fan Meeting 2023 ค่ะ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ เราสวัสดีกันไวมาก
สวัสดีค่ะ
วิวข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
อากาศเย็นสบายดีค่ะ ข้างล่างเป็นไงบ้างคะ
อุ้ย
ร้อน
แล้วเราจะยืนคุยกันอย่างนี้เหรอคะ
นั่นน่ะสิคะเอาไงดี
มัน อยากแฟนๆอยากให้เบลล่าลงมาตรงนี้ไหม
เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณเบลล่าอีกหนึ่งครั้งครับ
และเดี๋ยวเบลล่านะคะจะลงมาใกล้ชิดกับแฟนๆนะคะ
ใช
ระหว่างนี้เตรียมตัวกันเลยนะคะเดี๋ยวเบลล่ากำลังจะลงมานะคะเป็นไงคะเปิดตัวน่ารักไหม
่ ได้ ใช่ครับ
น่ารักเนาะ
น่ารักเนาะดีมากเลยเนาะดีมากเลย
เหมือนเจ้ากันก่อนนะคะ
ได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดับแรกนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้บริหารช่อง 3 นะครับท่านแรกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณปิ่นกมลมาลีนนท์ครับผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มบริษัท BEC World จำกัดมหาชนครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับ
และท่านต่อไปนะคะคุณภาษีทัพสุทธิรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักงานพาณิชย์บริษัท BEC Multimedia จำกัด
ทุกคนต้องมองกล้องฝั่งนี้นะฝั่งผมนะไม่งั้นจะเห็นท้ายทอยนะฮะเอามาไม่สวยจริงๆนะฮะนะครับขออนุญาต
อีกหนึ่งท่านนะคะคุณจิรวรรณ ดิศกุล ณ อยุธยารองประธานสยาม Amazing Park ค่ะอีกหนึ่งผู้บริหารขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับเรานะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วย
เอาละค่ะ
อ่ะทุกคนตอนนี้หันมามอง
หันหลังมาทางนี้
ผมก่อ เพราะไม่งั้นจะเห็นท้ายทอยจริงๆนะและรูปที่ออกสื่อไปทุกแพลตฟอร์มจะไม่สวยนะ จริงๆเพื่อความสวยงามเพื่อความสวยงามมองทางนี้ก่อนมองทางนี้ก่อน
มองทางพี่ๆสื่อมวลชนทางนี้ค่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
นี่ทางนี้ชูป้ายด้วยชูป้ายด้วย
ทางนี้ นี่
ใครยังไม่ได้บอกที่บ้านก็เอาป้ายปิดหน้าไปเลยค่ะ
ไปก่อนอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญครับพี่ๆสื่อมวลชนให้สัญญาณได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าดาวไปพร้อมกันถ้าพร้อมแล้ว3 2 1อีกสักหนึ่งรูปครับ3 2 1
น่ารักมากนะคะ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเรานะครับอีกหนึ่งครั้งครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับให้เบลล่าอยู่ต่อนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกหนึ่งช็อตถ่ายอีกหนึ่งช็อตนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อีกหนึ่งช็อตจะเป็นเบลล่ากับแฟนคลับนะคะ
นะ นะฮะอันนี้ขอไม่ชูป้ายนะฮะขอไม่ชูป้าย
ไม่ชูป้าย
นะครับ
เติมลิฟต์กันมาหรือเปล่าเนี่ย
เติม รุ่นไม่หลุด นะ
mini heart ก่อน
นี่ฮะ
หันมาทางนี้ค่ะ
ทางนี้จ้า
สีเหลืองหันมาทางนี้ก่อน
ทางนี้ก่อน
mini heart
3 2 1อีกหนึ่งครั้งครับ 3 2 1
Mini heart เย
นี่
้
อีกช็อตหนึ่งไม่พอ
และอีกหนึ่งช็อตค่ะ
อีกช็อตหนึ่งเนาะอีกช็อตหนึ่งเนาะไม่พอเนาะไม่พอเนาะนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานจัดระเบียบนิดนึงนะครับได้เลยสักครู่หนึ่งทุกคน ถ้าทุกคนหันข้างจะเห็นแค่กกหูจริงๆนะ
เห็นกกหูกับเห็นท้ายทอยนะ
แล้วมันไม่สวยจริงๆนะ
อันนี้เราถ่ายรูปกับเบลล่าก่อนให้เรามีรูปกับเบลล่าก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูปเบลล่าทีหลังทุกคนหันมาทางนี้ค่ะหันมาทางกล้องค่ะ
นะ ได้เลยฮะเดี๋ยวให้สัญญาณนะครับ ทุกคนพร้อมไหมแป๊บนึงด้านหลังเดี๋ยวขยับเข้านิดนึงใช่ไหมโอเคทุกคนพร้อมนะ ทางตาไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวกับพริบตานะพร้อมนะชาพร้อมแล้ว3 2 1
ชูป้ายไหมล่ะชูป้ายไหมล่ะ
อ่ะ
ชูป้ายชูป้ายชูป้าย
ชูป้ายอีกหนึ่งช็อต 3 2 1ภาษาอังกฤษหน่อยภาษาอังกฤษหน่อย 3 2 1
เย้ เย้เหมือนเดิมเก่งมากค่ะทุกคน
นะฮะ โอเค
เอาล่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะเชิญเบลล่าขึ้นมาอยู่แทนที่พวกเราแทน
ใช่ครับนะฮะขอให้ทุกคนนั่งอยู่กับที่
นั่งอยู่กับที่ไม่ต้องลุกนะคะ
ประจำจุดได้เลยประจำจุดได้เลยนะฮะประจำจุดได้เลยนะครับแน่นอนครับวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะฮะทุกคนฮะ ผ้าพันคอที่ผูกหากถ้าร้อนสามารถเปลี่ยน position มาผูกที่แขนได้แต่ขอเอาให้เด่นเนาะ
พวกผมก็ได้ผมเนี่ย
นะครับสวัสดีฮะสวัสดีครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สวัสดี มากคึกคักสุดๆ
ไม่สูงไปได้ครับได้ครับ
เขาเรียกว่าสูงกระโดด สวยกระโดด
สวยกระโดด
ไม่มีใครยืนด้วยเลย
ยืนหนึ่งไม่มีใครยืนด้วยสูงแบบกระโดดสวยแบบกระโดด
ไม่มีใคร สูงแบบกระโดดนะครับให้เจ้าของวันเกิดพูดถึง
ค่ะก็วันนี้มีภารกิจมากมายนะคะพร้อมหรือเปล่า
ร้องสักเพลงไหมคะ
เล่นเกมก่อนค่ะ
เนาะเห็นกันชัดดีใช่ไหมคะ
นะฮะ
อย่างที่บอกว่าอยากให้เห็นเบลล่าชัดๆ แล้วก็เบลล่าก็เห็นทุกคนชัดเจนด้วย
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงภารกิจนิดนึงดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปครับวันนี้เรามีทั้งภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจรองนั่นเองนะฮะซึ่งภารกิจหลักของเราครับจะอยู่ตามฐานในแต่ละฐานนั่นเองครับให้แต่ละทีมทำ mission
ถูกต้อง
นะครับซึ่งเรามีทั้งหมด 3 ฐานด้วยกันนะฮะส่วนภารกิจรองนะครับคือระหว่างร่วมกิจกรรมภายในงานนะครับแต่ละทีมเนี่ยทุกคนจะต้องตามหา bell หรือระฆังใจนะฮะเพื่อเก็บคะแนนสะสมระหว่างทางนั่นเองนะครับนี่ระฆังใจของเรา
หน้าตาเป็นแบบนี้
หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะนี่
ซึ่งได้ข่าวว่ามีหลายสีด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับนะฮะที่ถืออยู่นะครับก็คือสีของSilver Bell นะครับซึ่งมีคะแนนอยู่ที่ 20 คะแนนมีคะแนนด้วยนะทุก
มันจะซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆนะ
ที่ต่างๆนะครับแต่ว่าบอกก่อนไม่ได้อยู่ในเครื่องเล่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปในเครื่องเล่น
อย่ามุดเข้าไปค่ะ
อย่านะฮะแล้วก็สีที่2นะครับสีแดงนะครับหรือว่า Red Bell นั่นเองนะฮะมีคะแนนถึง10คะแนนนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับ Gold Bell นะฮะมีคะแนนถึง50คะแนนนะครับซึ่งทุกท่านนะครับจะต้องนะครับทำภารกิจหาให้เจอนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้รางวัลของเราได้ข่าวว่ารางวัลใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
รางวัลไม่ธรรมดา
ใหญ่มากที่สุด
ที่สุดนะฮะที่สุดของที่สุดจริงๆ
ได้เป็นหุ้นส่วนที่แห่งนี้ค่ะ
ท่านผู้บริหารคะ
ได้เครื่องเล่นหนึ่งเครื่องเล่นตามใจชอบ
หนึ่งเครื่องเล่นนะฮะได้เครื่องเล่นหนึ่งเครื่องเล่นนะครับ
แต่เอากลับบ้านเอง
นี้รางวัลเรามีเยอะแยะมากมายงั้น
เราห่อให้ไหมคะ
ค่ะ
เราห่อให้ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวให้เขาจัดการกันเอง
<laughs> เดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้อ่ะแน่นอนตอนนี้เรามาวอร์มเครื่องกับภารกิจแรกกันเลยดีกว่า
เริ่มเลย
ได้
ก็เริ่มเลย
ภารกิจแรกเลย นะฮะนี่ครับภารกิจแรกนี่เลยครับเราจะไปเล่น mission แรกกับนี่เลยเป็นเครื่องเล่นที่เป็น signature หรือว่า landmark ของสวนสยามแห่งนี้นั่นเองครับกับภารกิจ Boomerang Spirit วัดดวง
เดี๋ยวให้จันบอกกติกาเลยว่ากติกาเป็นยังไงบ้างตั้งใจฟังดีๆนะคะ
กติกาง่ายมากครับโดยแต่ละทีมนะครับจะต้องส่งตัวแทนนะครับมาเล่นเครื่องเล่นบูมเมอแรงทั้งหมดทีมละ 4 คนด้วยกันนะฮะเพื่อเป็นการแสดงสปิริตตัวแทนแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะครับแต่ภารกิจนี้นะครับจะใช้ความรักอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าจะต้องใช้ดวงด้วยเพราะเราไม่รู้เลยว่าโบกี้ไหนหรือที่นั่งใดจะได้กี่คะแนนนั่นเองครับซึ่งทุกท่านจะรู้คะแนนหลังจากที่ลงมาตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ฮะเราหาผู้คนในแต่ละทีม4ท่าน
ค่ะ ค่ะ
4ท่านเริ่มจากทีมสีแดงก่อนดีกว่า4ท่านขอหน่อยหนึ่งก่อนนี้มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โห ทีมงานช่วยดูหน่อยค่ะ สีแดงสีแดงสีแดงทางนี้ค่ะ
สีแดงสีสองแล้วเหลืออีกสองเหลืออีกสอง
สีแดง เตรียมเลยนะคะสีต่อ
ครบแล้ว ทุกคนภารกิจอื่นยังมีนะภารกิจอื่นยังมีภารกิจอื่นยังมีนะครับ
ก็รู้ใช่ไหมคะว่าต้องเล่นอันเนี้ย
เล่นอันนี้นะ
รู้
อันนี้นะทุกคนเล่นอันนี้นะเล่นอันนี้นะอ่ะ
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
ทุกคนออกมาต้องเล่นอันนี้นะ บอกไว้ก่อน
เนี่ยฮะ คุณเบลล่ามีอะไรอยากจะบอกผู้ที่เล่นเกมไหมฮะ
และเบลล่าจะเล่นกับเราด้วยค่ะ
จะให้กำลังใจอยู่ข้างล่างค่ะ
สำหรับผู้ที่เล่น
เทียมค่ะ
นะได้เดี๋ยวให้กำลังใจเดี๋ยวชมจากตรงนี้เลยชมจากตรงนี้เลยตอนนี้เหลือสีอะไรบ้าง
ค่ะ
สีชมพูสีชมพู
สีชมพูวางกระเป๋าไว้นะ
ทุกคน เป็นกำลังใจทุกคนทุกคนมีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นนะ
ครบหรือยังสีฟ้าสีชมพู
นะฮะ เขินนะ เขินนะ นะฮะได้เลย
สีแดง
ได้ฮะ
ครบไหมคะ
ครบนะ
สีเหลืองสีเหลืองฝากกระเป๋าไว้ด้านล่างได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอเล่นไปกระเป๋ามันตีหน้าคนข้างหลังค่ะ
สีเหลือง เรียนเชิญ ใช่ฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมรู้สึกว่าแต่ละคนก็คือแต่งตัวมาไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ
โหจัดเต็มจัดเต็มแม่งจริงนะวันนี้
รู้สึกว่ามีพุตานหลายคนมาก
ใช่
พุทธาหลายคนนะ
พุตานเยอะนี่พุตาน
อ่ะโอเคและตอนนี้นะครับ อะไรนะเป็นพุทราใช่ไหมฮะน่าจะหวานน่าดูนะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับให้ตัวแทนในแต่ละทีมประจำตำแหน่งที่เครื่องเล่น เรา จะรู้ได้ไงว่าใครกรี๊ดดังสุดเอางี้ไหม ทีมสีเหลืองค่ะทีมสีเหลืองค่ะนี่นะโอเคนะบางทีคะแนนอาจจะขึ้นกับเสียงกรี๊ดก็ได้ นะ แล้วก็ที่สำคัญขึ้นไปอย่าลืมจำโบกี้ที่นั่งด้วยมีผลต่อคะแนนจริงๆนะฮะ
และระวังผ้าหลุดกันนะคะพุตานลงมาอาจจะเป็นพุทธอย่างอื่นนะคะนี่ระวัง
นะฮะ มัดก่อนให้แน่นมัดให้แน่นครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตให้ทีมงานนะครับเจ้าที่ นำพานะครับผู้ที่เป็น คนที่กล้าแข่งที่สุดเก่งกล้าที่สุดขึ้นไปประจำที่เครื่องเล่นครับขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะ
เลือกโบกี้เลยนะคะบอกเลยว่าโบกี้ที่คุณเลือกมีผลต่อคะแนน
ได้เลย ครับ
โบกี้ที่คุณเลือกมีผลต่อคะแนน
ถูกต้องถูกต้อง
และเมื่อเล่นแล้วลงมาจำโบกี้ของคุณให้ได้ด้วย
ได้ ในระหว่างนี้ครับผม
เราไม่สามารถช่วยจำได้
ไม่สามารถช่วยจำได้จริงไม่สามารถช่วยจำได้จริง
ไม่ใช่พอเลือกแล้วพอขึ้นไปเล่นวิงเวียนวิงเวียนวิงเวียนลงมาเอ๊ะโบกี้อะไร
โบกี้อะไรนะ
โบกี้อะไรอะเต
โบกี้อะไรเนอะนะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับคุณเบลล่านิดนึงปกติมาเที่ยวสวนสนุกบ่อยไหมครับ
ตอนเด็กๆมาประจำเลย
ประจำเลยใช่ไหมมีเครื่องเล่นไหนที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยตอนเด็กๆคืออันนี้เราชอบที่สุด
ใช่ ที่เป็นเครื่องเล่นโปร ที่ไม่เปียกนะคะ ก็คือไวกิ้ง
อ๋อโปรดที่ไม่เปียกคือไวกิ้งไวกิ้งเนาะ
นี่ เมื่อกี้ไปคุยกับคุณแม่มา
ฮะ
แม่บอกว่าเบลล่าเล่นไวกิ้งคนเดียว14รอบ
จริงเหรอ
พ่อแม่ไม่เล่นด้วยคนเดียว
จริง
เมื่อกี้คุยกับคุณแม่คุณแม่บอก14รอบ
14 รอบ
ใช่ชอบมาก
อ๋อเนี่ยมีแน่วันนี้เรามาปิดสวนสนุกเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบลล่าจะขึ้นไปเล่นออกไม่ได้
ไม่ได้นะฮะเนื่องจากชุดอาจจะไม่อำนวยเนาะ
ค่ะ
เนาะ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 นะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้ผู้เล่นอยู่ไหนกันแล้วคะ
ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่ง
ทีมเดียวกันสีเดียวกันต้องอยู่โบกี้เดียวกันนะคะ
ใช่ฮะใช่ครับใช่ครับตอนนี้นะครับเรากำลังลำเลียงนะครับเข้าสู่ด้านในโบกี้ซึ่งนะครับเครื่องนี้มีชื่อเรียกว่าบูมเมอแรงนั่นเองครับคือมันจะไปข้างหน้าก่อนมันจะไปข้างหน้าไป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 ข้างหน้าปุ๊บ
อยากรู้ที่มาเหมือนกัน
พอไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บมันจะถอยหลังครับถอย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 แล้วก็ไปข้างหน้าครับแล้วก็ถอยหลังครับซึ่งเราจะปล่อยให้ผู้เล่นเล่นจนกว่าเราจะทำกิจกรรมที่เหลือเสร็จนั่นเอง
ตอนประมาณเที่ยงคืนนะคะ
คุณก็ใจร้ายเกินไป
นั่น
ใจร้ายเกินไปเนาะนะอ่ะเดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะฮะ
ค่ะ
โอเคนะครับมีคุณเบลล่า มีอะไรอยากจะบอกผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมฮะหรือว่าคนที่อยู่ในโบกี้ฮะ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนค่ะ ขอให้ ลงมาอย่างปลอดภัย
ปลอดภัย
ขอให้ได้คะแนนเยอะๆ
ขอให้เลือกโบกี้ที่ถูกต้องค่ะ ขอให้ได้คะแนนเยอะๆไปเลย
ใช่ฮะ ใช่ฮะนะฮะเรียกว่า ทุกคนนะฮะ จำโบกี้ให้ได้พอนะฮะอย่างที่บอกไปนะในเรื่องของ
อย่างที่บอกกลัวเขาขึ้นไปแล้วแล้วพอลงมาแล้วเขาจำไม่ได้ เกิดอาการไถ่หน้าไถ่หลัง
ผมเค ยเล่นเครื่องนี้จริงๆแล้วมันสุดๆจริงๆคือขาไปไม่เท่าไหร่ครับไอ้ขากลับนี่เนี่ยมันไม่เห็นข้างหลังจริงๆนะฮะแล้วตอนนี้มืดๆแบบนี้ด้วยทั้งไปทั้งกลับคือพอๆกันเลยนะฮะพอๆกันเลยจริงๆเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
เป็นไงคะ ต้องขอบคุณผู้กล้าของเรา
ผู้กล้าจริงผู้กล้าจริง
หรือว่าคนจัดงานแบบโรคจิตหรือเปล่า
เฮ้ย
เขาอยากได้เขาผู้จัดงานอยากให้ผู้ร่วมสนุกได้รับความสนุกถึงขีดสุด
นี่เขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะฮะไม่เหมือนใครนะฮะจำครับ <laughs> นะฮะโอเค
เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าจำไม่ลืม
เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์อ่ะตอนนี้ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฮะ ยังใช่ไหม
งั้นเราให้เขากรี๊ดให้กำลังใจทีมเขาหน่อยไหม
ตอนนี้ ไม่ ฝั่งนู้นวอมาบอกผมแล้วบอกว่าจริงๆแล้วกำลังขึ้นเครื่องแล้วแต่ว่าสวดมนต์อยู่สวดมนต์อยู่ฮะมีการสวดมนต์นะฮะ
ว่า เครื่องอะไรคะ ไม่เครื่องเล่นเราปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยอยู่แล้วครับปลอดภัยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่บอกไปครับใครที่ชอบท้าทายนะครับวิ่งได้ทุกเครื่องเลยเนาะได้ทุกเครื่องแล้ววันนี้เราคัดเครื่องที่มันเด็ดๆจริงๆไม่ให้ทุกคนนะครับได้ร่วมสนุกกันนะฮะ
ต่อ และอันนี้แค่เรียกน้ำย่อยเท่านั้น
เรียกน้ำย่อยเท่านั้นเรียกน้ำย่อยเท่านั้นจริงตอนนี้
เพิ่งเป็นภารกิจแรก
ใช
ภารกิจ่แรกนะครับภารกิจแรกนั่นเองนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะมี mission ที่ทุกคน
ต้องร่วม
ต้องร่วมกิจกรรมด้วยกัน
ไม่ว่าคุณเป็นใครอายุเท่าไหร่
ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยต้องเริ่มนะคะอย่าเพิ่งนอนนะคะลูก
แค่ คุณมีผ้าอยู่กับตัวในสีต่างๆนะครับคุณต้องเล่นนะคุณต้องเล่นจริง
คุณเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้
และผมบอกเลยรางวัลดีมากจริงๆขออนุญาต
คุณย้ำจังเลยรางวัลเนี่ย
คือเอาจริงนะตั้งแต่ผมทำพิธีกรมานะครับก็หลายปีจริงๆจัดงานมาก็เยอะไม่เคยเห็นรางวัลที่จำขนาดนี้ Amazing ขนาดนี้
เฮ้ย
ดีขนาดนี้
อย่างนั้นเลยเหรอ
ที่สุดของที่สุดและผมเชื่อว่าจะเป็นตำนานต่อไป
จำไม่รู้ลือ
ได้ฮะ
คุณให้ IG คุณไว้ก่อนเลย
ไอจีผม
เผื่อเขาจะเข้าไปสรรเสริญอะไร
อย่าเลย
ของขวัญดีมากรางวัลดีมาก
ฮะ อ๋อตอนนี้ผมเล่นแต่ไฮไฟนะฮะทุกคนนะฮะ
โหโบราณมาก
นานมากนานมากอ่ะทุกคนพร้อมยังพร้อมยัง
เอาล่ะ
ข้างหลังพร้อมยัง ขอเสียงกรี๊ดผู้กล้าหาญหน่อยแล้ว และถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปสนุกพร้อมกัน3 2 1ไปครับ
บูมเมอแรง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินได้กินได้ได้กินได้ อ๋อกำลังขึ้นอ๋อถอยหลังเหรอ ถอยหลังเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กินหน่อยแล้วกินหน่อยแล้ว
ขึ้นแบบถอยหลังอ่ะ
มันถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye ส่งให้ผู้เล่นหน่อยค่ะเบลล่าก็ bye bye ให้อยู่นะทุกคน
เร็วเร็ว ถ้าพร้อมแล้วจะพุ่งแล้วนะ จะพุ่งแล้วนะจะพุ่งแล้วนะ
โอ้เสียงดังนะเขาเสียงดังนะ
เสียงเลย 3 2 1ไป เกียร์สองเกียร์สอง ขึ้นไปแล้ว
โอ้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 
ให้พักหายใจสักครู่
คุณเขาก็ไม่ได้หายใจหรอกนะ
อันนี้ไปแล้วกำลังกลับแล้วกำลังกลับถ้าพร้อมแล้วเราจะกลับพร้อมๆกันนะ มาแล้ว อีกเหรออีกเหรอ อีกเหรอ จะมีการย้ำอีกรอบนึงเหรอ
อ๋ออ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับผู้กล้าหาญของเราหน่อย ผู้กล้าหาญก็ไม่ได้นะเขาอาจจะ สนุกก็ได้
สนุกเดี๋ยวพอมันเดี๋ยวเราดูหน้าแต่ละคนนะ
เราดูอากัปกิริยาเขานะคะ
feedback แต่ละคนว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับสีแดงหน่อยได้ไหม สีฟ้าและสีฟ้า สีเหลือง และสีชมพู
ตอนนี้ เริ่มเดินมาแล้ว
เข้าแข่งขันของเรากำลังเดินมาอย่างนี้นะคะ
เดินมาแล้ว เดี๋ยวมาดูนะ
โซซัสโซเซส
ขาไปเป็นยังไงขากลับจะเหมือนเดิมไหม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาไป
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนั่นเองนะครับตอนนี้ครับ
ตื่นเต้นนะ
มาแล้วมาแล้วนะฮะ
โอ้โห ไม่มีอาการเลยค่ะ
เหมือนเดิม
ไม่มีอาการดีเลยนะคะ
<laughs> ตบมือให้กำลังใจขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าแข่งขันด้วย
โอ้โห นี่ไงฉับเฉงฉับเฉงนี่
นี่
สบายสบาย
สบาย อ่ะเดี๋ยวขอสีชมพูฝั่งนี้สีชมพูฝั่งนี้เลย ชมพูจ๋า ฝั่งนี้ครับโอเคขอบคุณมากครับชมพูฟ้าฝั่งนี้ ชมพูฟ้าฝั่งนี้นะฮะ ทุกคนนะ ผ้าประจำตำแหน่งยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ผ้าเอาผ้าไปไหนแล้วหนูลูกอ๋อโอเค
ผ้ายังอยู่ครบเนาะอย่าเพิ่งอะไรห่วงผ้าก่อนอันดับแรกนะครับเป็นไงบ้าง
คุยไหวไหมยังคุยไหวไหมคะ ได้อยู่นะคะสบายไหมคะ ปากสั่นนะคะแต่ว่าสบายสบายค่ะอย่างนี้นะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวอย่างที่บอกไปครับเกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะวัดดวงจริงๆ
ค่ะ
สีชมพูจำโบกี้ตัวเองได้ใช่ไหมโบกี้หมายเลข
4
4นะฮะสีฟ้าหมายเลข
2ค่ะ
2ฝั่งนี้2กับ4ฝั่งนู้นเลยฮะ สีแดงหมายเลข1สีเหลือง5
ตอบหมายเลขเดียวกันไหมอ่ะ
ฮะ
หมายเลขเดียวกันใช่ไหม
หมายเลขเดียวกันอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาประกาศแล้วนะฮะเราจะมาประกาศนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
วางมือไว้
ขออีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาประกาศครับว่าแต่ละโบกี้นะฮะ แต่ละสีจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ผู้ที่อยู่โบกี้ที่1ยกมือ
โบกี้ที่หนึ่ง
โบกี้ที่1ได้ไป
100คะแนนค่ะ
ทีมสีแดงได้ไปแล้ว 100ฮะ
มันเต็มเท่าไหร่ มันเต็มเท่าไหร่
อาจจะหมื่นฝ่าๆก็ได้นะฮะ
มันเต็ม500หรือเปล่า
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่ะโบกี้ต่อไปโบกี้หมายเลข2ใครขึ้นหมายเลข2ยกมือ สีฟ้า
สีฟ้า
หมายเลข2ได้ไป
75คะแนนค่ะ
75 คะแนน
75 คะแนน ตอนนี้เราไม่รู้จุดที่มันสูงที่สุดหรือว่าต่ำที่สุดจริงๆนะ
เราไม่รู้นะคะว่าคะแนนเยอะสุดเท่าไหร่ ต้องลุ้นไปเรื่อยๆ
ต่อไป หมายเลข4ใครโบกี้หมายเลข4ชมพู หุยหมายเลข4นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ลุ้นนะลุ้นนะ
อาจจะเยอะที่สุดก็ได้ หมายเลข4สีชมพูได้ไป
มีคนตะโกน500เอาไป50ค่ะ
เหลืออะไรเหลือโบกี้ที่5ใช่ไหมและโบกี้ที่5ยกมือ โบกี้ที่5
เมื่อกี้โบกี้ของสีแดงเท่าไหร่นะ100ว้าว
100 175 50นะครับและโบกี้สุดท้ายโบกี้สีเหลืองนะครับเป็นโบกี้ที่5ได้ไป
นะ
เอาไป100คะแนน
ขอบคุณนะขอบคุณนะเดี๋ยวเชิญนั่งประจำที่ได้เลย
ค่ะจำที่นะคะ
นะครับเชิญนั่งประจำที่ได้เลย
นี่คือผู้ทำคะแนนแรกให้กับแต่ละสีนะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญ
ขานคะแนนกันหน่อย สีแดงได้ไป100คะแน
เย้
น สีเหลืองได้ไป100คะแนน สีฟ้าได้ไป75คะแนน และสีชมพู500 50คะแนน
อันนี้เป็นแค่ mission แรกเดี๋ยวยังมี mission 2 mission 3อีกนะฮะทุกคนสามารถเร่งทำคะแนนกันได้นะครับเมื่อสักครู่
แล้วเรายังมีเบลด้วยนะ
มีอะไรนะฮะ
มีเบล
มี bell ก็คือมีกระดิ่งนะ
กระดิ่ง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 
กระดิ่งหรือระฆังรวมกันเป็นกระดังนะฮะ
ราคา
รวมกันแล้วนะฮะด้วยมีคะแนนด้วยทุกคนยังไงก็ฝากนะครับเป็นแรงใจด้วยอ่ะทุกคนในระหว่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักครู่เราจะย้าย station กันเราจะย้ายฐานกันไปอยู่ที่บริเวณโดมฝั่งโน้น
mission ที่2ของเราอยู่ด้านนู้นนะ
และเพราะฉะนั้นเราก็ทุกคนเวลาเดินไปต้องเป็นระเบียบเนี่ยเพราะว่า เราจะเดินไปแบบพร้อมที่จะเล่นเกมต่อไปเลยโอเคไหมโอเคไหม
ยืนทีละสีเนาะ
ทีละสีเนาะ
สีแดงยืนก่อนค่ะค่อยๆยืนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซนนู้นนะครับ